ไม่ได้มีข่าวสารใหม่อะไรมากนะครับไม่ได้มีข่าวดีอะไรเข้ามานะไม่ได้ข่าวดีนะมันมีแต่ตัวเลขที่ต้องระมัดระวังแล้วก็น่ากลัวเรื่องตัวเลขเงินเฟ้อของอเมริกาเนี่ยจริงแล้วอ่ะ
เออไม่มีเลย ไม่มีเลย อืม
แปดจุดห้า นี่คือมองในแง่ดีถ้าเราไปดูหลายๆรัฐในอเมริกาตอนนี้เนี่ยพวกรัฐที่อยู่ตรงกลางพวกอาริโซนาไอโอวาทั้งหลายเนี่ยที่มันอยู่แถวๆภูเขาอะครับมันเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ หมดแล้วเพราะฉะนั้นเงินเฟ้อมันมันรุนแรงมากที่เราคงหนีไม่พ้นเนี่ยก็คือต้องใช้นโยบายการเงินตึงตัวซึ่งเรารู้อยู่แล้วนะครับทีนี้เนี่ยไซส์ที่เขาจะใช้เนี่ยมันน่ากลัวแล้วเขาจะเริ่มประชุมกันเนี่ยก็คือสามพฤษภาผมคิดว่าตลาดต้องมี action ก่อนแน่ๆเลยยกแรกนะครับก็แปลว่า sell before May มันจะเกิดขึ้นก็คือ sell หลังสงกรานต์เนี่ยแหละเกิดขึ้นแน่ก่อนที่จะมีการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี
ครับ
นะครับแล้วรอบนี้เนี่ยเขาจะใช้ คิว ที นะฮะเขาไม่ได้จะบอกว่ายุติการ invest ก็คือยุติการ reinvest ไม่ใช่นะฮะแต่รอบนี้มันเป็นการปาทิ้งเลย
อืม
sell off พวกบรรดาที่ซื้อมาทั้ง Treasury แล้วก็ทั้ง เอ็ม บี เอส ไม่ได้ปล่อยให้หมดอายุแต่รอบนี้จะปาทิ้งลงมา
อืม อืมอืมดึงดึงดึงออกดึงออกเลยดึงออกทันที
ความรุนแรงในการ ใช่ครับคือความรุนแรงเนี่ยมันจะรุนแรงกว่าตอนสมัยปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด แน่นอนหลายเท่าตัว ดังนั้น
ครับ
แม้ว่าตลาดจะมี action แล้วก่อนวันที่สามพฤษภานะครับแต่หลังจากสามพฤษภาไปก็มีสิทธิ์ที่จะซึมลงไปเรื่อยๆนะครับเหนื่อยแน่ๆนะครับแล้วในเมืองไทยเองเนี่ยมองไม่เห็น
ครับอืม
point บวกที่รออยู่ในอนาคตเลยเพราะเราต้องอย่าลืมว่า เดี๋ยวเราจะต้องเจอเหตุการณ์กับการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่นับจากเนี้ยมันมีแต่จะแย่ลง
อืม
เพราะไอ้ตัวเลขที่เราเห็นในปัจจุบันเนี่ยมันยังเป็นตัวเลขชุดของมกรากุมภามีนาซึ่งมกรากุมภามีนาเนี่ย
ครับ
impact จากเงินเฟ้อยังไม่ได้สูงมากแล้วก็เรื่องรัสเซียยูเครนอย่างมีนาเนี่ยเพิ่งเริ่มเอง
อืม ใช่
แต่ตั้งแต่เมษายนเนี่ยมันมีแต่ตัวเลขที่จะแย่ลงแย่ลงซึ่งอย่าง Goldman Sachs เขาก็มีการประเมินนะครับว่าความความเป็นไปได้ที่จะเกิด recession หรือ จี ดี พี ราย quarter ติดลบสองไตรมาสติดเนี่ยในอีกสองปีข้างหน้าตอนนี้มีความเป็นไปได้ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
จากเมื่อเดือนที่แล้วยังยังมองแค่ไม่ถึง
นี่
สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เลย
นี่ไม่ถึงเฉพาะที่สหรัฐอเมริกาใช่ไหม
ใช่ครับซึ่งซึ่ง
อืม
ซึ่งแน่นอนว่ามันก็เราก็หนีไม่พ้นที่เราต้องเจอ
ใช่
impact แบบนั้นเพราะว่าอเมริกายุโรปตัวเลขเศรษฐกิจก็จะออกมาแย่จีนเองก็ล็อกดาวน์เศรษฐกิจตัวเลขจีนก็ต้องแย่ตัวเลขเราจะดีมันเป็นไปไม่ได้
ครับใช่ครับ
นะครับก็เตรียมรับมือกับสถานการณ์นี้นะครับผมคิดว่าเราต้องได้เห็นภาพของตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยมันมันโดน sell before May แล้วหลังจาก
อืม
May ไปก็ซึม
อืม ครับฟังฟังดูคือปิดมาห้าวันเนี่ยและจริงๆฝรั่งเขาซื้อขายสองวันเพราะวันศุกร์อีสเตอร์ถ้าจำไม่ผิดนะ
ครับใช่ครับ
นะครับเอ่อ ไม่มีอะไรดีขึ้นฟังดูอย่างนี้
ครับ
ไม่มีอะไรดีขึ้นเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น พอร์ตอ่ะควรว่างว่างั้นเถอะเอาง่ายๆเลยคือควรควรจะต้องเน้นขายอ่ะ
ก็ ก็ถ้าถ้าพอร์ตหลักเราเนี่ยเราอาจจะต้องลดน้ำหนักลงไปแล้วก็เน้นเหลือค้าปลีกเหลือโรงพยาบาลอย่างที่เราคุยกันว่า
อ่าอ่า
กลุ่มพวกนี้มันผลักภาระไปที่ผู้บริโภคได้นะครับแต่แต่ถามว่าแล้วเราไอ้พวกบรรดาหุ้นเล็กหุ้นน้อยเราจะ
ครับ
trading ได้ไหมเข้าไปเข้าไปเอาไว้เนี่ยได้ไหมได้คำตอบคือได้นะครับ
อ่าอ่าอ่า
เราจะเห็นอาการตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วว่า เฮ้ยมันมีที่ยังพอเข้าไปเก็งกำไรได้แต่สิ่งที่ต้องระวังนะครับพี่เอกที่ผมเห็นนะฮะความน่ากลัวคือ พวกบรรดาหุ้นเล็กหุ้นกลางหุ้นเล็กที่กราฟสวยเนี่ย
อืม
ห้ามไปแตะต้องเลย คือมันเป็นกราฟสวยตบซับชัดๆนะฮะ
เออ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 
คือคือเช่นเราสังเกตได้เลยว่าที่ช่วงเช้าเนี่ยตัวไหนที่มันมีแท่งเทียนเขียวแล้ว breakout ขึ้นไปดูดี
เออ เออโดนตบตายหมดอ่ะโดนตบตายหมดอ่ะ
ภายในแค่สองชั่วโมงไม่ต้องรอตอนบ่ายด้วยมันจะเริ่มเห็นอาการแล้วเริ่มโดนตบนะครับแปลว่าถ้าเราอยากจะเก็งกำไรพวกนี้เราดูที่กราฟไม่ได้เราอาจจะต้องมีการไปดูในข้อมูลในเชิงลึกเรื่องของ
อืม อืม
volume แอบมีเข้ามาไหมดู bid offer ก่อนแล้วก็ตัดสินใจเร็วตั้งแต่เช้าไปตรงไปเลย
ครับ
แล้วเมื่อเมื่อมันมีการไล่ขึ้นมาเนี่ยกราฟเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าระบบในเมืองไทยตอนนี้มันมีพวกบรรดาพวกแบบ เอ่อกองทุนเล็กๆนะฮะที่เป็นพวก frequency trade เป็นพวก robot trade พวกเนี้ยมันจะอ้างอิงตามอะไรสัญญาณมันจะมาตามตัวราคา
ครับ
อ่ะมันไม่ได้มาตาม volume กับ bid offer
ครับ
อ่ะถ้าเราจะดูเราเลยไม่ควรไปดูราคาเราเลยต้องไปดู volume กับ
อืม
bid offer เพื่ออะไรพอเราเข้าไปสักพักนึงเนี่ยถ้าเราแทงถูกเนี่ยเมื่อราคามันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอีบรรดาพวก robot trade กับพวก frequency trade เนี่ยมันจะมาช่วยไล่ขึ้นไปให้มันเหวี่ยงขึ้นไปเร็วเราจะรีบขายได้
คือพูดง่ายๆคือซื้อซื้อดักเขาก่อนนะถ้าตัวไหน
แต่
volume มาเนี่ยคุณเข้าไปเก็งก่อนอย่าไปต่อราคาผ่านแนวต้านเพราะฉะนั้นราคาผ่านแนวต้านคุณจะไม่ทัน
ก็ ใช่
เอ ไอ ใช่ไหมอ่ะเรื่องเรื่องนี้ชัดแต่ก่อนที่จะไปถามลงรายละเอียดว่าตัวไหนหรืออะไรเงี้ยจะถามอีกเรื่องหนึ่งตั้งใจจะมาถามคือแบงก์วันนี้ประกาศผลประกอบการ
ใช่ ใช่ครับ ครับ ครับ
อ่าซึ่งตั้งแต่วันนี้นี่สิบแปดแล้วใช่ไหมสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเนี่ย
ครับ ครับ
สัปดาห์นี้ประกาศหมดอยู่ละ แบงก์จะเป็นยังไงเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ครับ
ก่อนหน้านี้หลายคนบอกเฮ้ยแบงก์ออกมาดีมันน่าจะดีตอนนี้ทุกคนเริ่มถอยแล้วนะทุกคนเริ่มถอย
ครับ ก็ผมคิดว่างบประกาศออกมาน่าจะเป็นงบที่ดีแน่ๆนะครับก็คือ
ครับ
รวมทุกแบงก์แล้วเนี่ยประมาณเกือบ ห้าหมื่น ล้านนะครับก็เติบโตจากปี
ก็ก็ใช้ได้นะใช้ได้นะ
เติบโตจากปีที่แล้วประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ไตรมาสที่แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับทีนี้มันหลังจากประกาศแล้วจะเป็นยังไงผมว่ากลุ่มแบงก์ก็จะจืดอยู่ดีเพราะเขาก็มองว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยแหละพีคนะแล้วจากนี้เนี่ยเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันมีความเสี่ยงหลายเรื่องนะครับอาจจะเติบโตช้าเติบโตต่ำดังนั้นเนี่ยผลประกอบการของกลุ่มแบงก์ก็
ครับ เออ
จะพีคไปมากกว่านี้ยากแล้วแล้วก็จะมีความเสี่ยงเรื่องการตั้งสำรองมากขึ้นนับจากนี้ด้วยนะครับ
ครับ
เอ่อก็เลยเดาว่าจืด ประกาศงบแล้วออกมาจะจืดอาจจะมีไม่จืดอาจจะมีอยู่แค่ตัวเดียวคือ
อืม อืม
เอส ซี บี
ทำไมอ่ะเพราะ
เพราะว่าเพราะว่าเอส
เอส ซีบีบนกระดาษนี่จืดมากเลยนะเละเทะเลยนะ
ซีบีตอน เพราะว่าตอนนี้ครับด้วยความที่วันอังคารเนี่ยมันลบไป
มันแลกไม่ได้เลย
สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ
ใช่
พี่เอกลองนึกภาพนะฮะว่าพอลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยวันที่ เอส ซี บี เอ็กซ์ เข้ามาเนี่ยก็คือ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นี้เนี่ย
ครับ
นะครับด้วยถ้าสมมติว่าราคามันอยู่ตรงนี้นะมันต้องเกิดแรงซื้อกลับมาหาศาลแน่นอนเพราะว่ามันเป็นราคาที่
อ่าสมมติสมมติ
under value เกินไป
อ่าถูกเมื่อเทียบกับราคาที่เขาใช้แลกตอนนั้น
อ่ะ ใช่ถ้าถ้าไปถึงตอน
อืม
เอส ซี บี เอ็กซ์ เนี่ยถ้ามันเข้ามาปุ๊บมันจะมีการไล่กลับอยู่แล้วโดยธรรมชาติเพราะว่าราคามันต่ำมันต้องอิงกับราคาปัจจุบันของ
แต่
เอส ซี บี
ใช่แต่แต่ละตัว เอส ซี บี ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้มันจะหายไปมันจะกลับมาอีกตัวใครซื้อวันนี้ก็ไม่ได้นะต้องต้องระวังตรงนี้นะอ่า
ต้องครับ ถูกต้อง ใช่เพราะฉะนั้นมันเลยไม่ หุ้นอยู่เนี่ยต้องจำใจต้องขายทิ้ง
อืม
แล้วมันก็จะเป็นโอกาสสำหรับคนที่จะทำอะไรเล่นพวก เอส ซี บี Future แล้วก็เป็นโอกาสสำหรับคนที่ไม่มายที่จะต้องถือแล้วไปรอขายนอกตลาด
อืม อืมอืม
เพราะสุดท้ายแล้วถ้าตัว เอส ซี บี เอ็กซ์ ในระยะยาวเนี่ยนะครับมันมีการฟื้นตัวขึ้นมานะครับแล้วก็ผลประกอบการกลับขึ้นมาอีตัว เอส ซี บี เอส ซี บี บี ซึ่งอยู่นอกตลาดนี้เนี่ยมูลค่าที่เขาจะเอาไปขายนอกตลาดได้มันก็ต้องสูงขึ้นเพราะว่าปันผลมันต้องสูงขึ้นโดยโดยธรรมชาติ
อืม อืม
แต่จะขายยากหน่อยแต่มันก็จะขายได้นอกตลาด
อืมอืม
นะครับแม้ว่ามันต้องมีมือมือดีเนี่ยมันมีการไล่กลับแม้ว่าหุ้นมันจะค่อนข้างแห้งในตอนนี้ก็ต้องระวังความเหวี่ยงไว้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวมันคงมีการไล่กลับบ้างแหละแล้วก็ตอนที่
อืม อืม
เอส ซี บี เอ็กซ์ เข้ามาผมก็เชื่อว่าเปิดต่ำปุ๊บไล่กลับขึ้นเลยนะครับ
อ่าอ่าในนี้เป็นไปได้เพราะว่าราคาตอนนี้มัน under value โจทย์มันอย่างนี้พอกลับมาโจทย์ในระยะสั้นพอตอนนี้แบงก์เราดูแล้วมันมันก็ไปไม่ไหวแหละดูตลาดรวมไปไม่ไหว
ครับ
ตัวเล็กวันนี้วันนี้กลยุทธ์เราจะยังไงสมมติถ้าคนที่จะต้องเทรดเล่นตัวเล็กเล่นตัวไหน
ก็ผมก็เอ่ออย่างแรกเราถ้าโรงพยาบาลชอบอะไรชอบ บี ดี เอ็ม เอส ก่อนนะฮะถ้าโรงพยาบาลชอบอะไรชอบ
บี ดี เอ็ม เอส ไม่เล็กนะคุณประกิต
อันนี้อันนี้เอาเอาเรื่องเอาเรื่องตัวใหญ่ก่อนนะครับ
อ่าเอาเรื่องตัวใหญ่ก่อน
ชอบโรงพยาบาลชอบอะไรก่อนอันนี้อันนี้ได้จบไปนะฮะเรื่องของหุ้นหลักในพอร์ต บี ดี เอ็ม เอส
อ่า
อ่า ถัดมาเนี่ยถ้าถ้าจะเป็นตัวตัวเล็กเนี่ย ผมก็ยังคงเป็นตัวเดิมชโยเพราะว่าเห็น เจ เอ็ม ที แล้วโดดเด่นมากอาจจะเป็นผลมาจากการที่เขาไป เจ วี กับ K-Bank นะฮะแล้วก็เริ่มมีการไล่ขึ้นนี่คือ เจ เอ็ม ที ซึ่งก็ตัวนี้เราเชียร์มาตลอดอยู่แล้ว เจ เอ็ม ที แต่ล่าสุดเนี่ยผมจะไปเน้นที่ชโย
ใช่ อ่าเพราะมันยังไม่ขึ้นเลยเดี๋ยวตัวแรกวันนี้ที่คุณประกิตบอกว่าให้จับตาคือชัยโยนะตัวแรก
ครับใช่ครับก็ก็โฟกัสไปตัวเดียวไปเลยครับว่าเรา เจ เอ็ม ที มาเยอะละนานละเราก็มามองกันที่ชโยซึ่ง แต่อาการชโยก็ใช่ว่าจะดูดีนะฮะแต่เห็นได้ว่ามันมีหลายวันหลายครั้งที่มันมีการไล่ขึ้นก่อนในช่วงเช้าแล้วก็มามามาเดี้ยงลงนะฮะในช่วงบ่ายนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็จะเห็นได้ว่ามันก็ไม่ถึงขนาดทำเป็นแท่งเทียนแดงเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับสิบสองบาทห้าสิบ
ครับ ครับ อืม ครับ
ผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ยังเก็งได้ นะครับก็มองชโยไว้ก็ดีนะในช่วงนี้นะครับ
อืม ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ตัวเดียวเลยใช่ไหมชัยโย
ใช่ครับใช่ครับ
ครับอ่า มาดูกลยุทธ์ครับกลยุทธ์ตอนนี้เนี่ยอยากให้คุณประกิตบอกสำหรับคนที่พอร์ตมีหุ้นกับไม่มีหุ้นกันแล้วกันนะครับพอร์ตมีหุ้นทำตัวยังไงพอร์ตไม่มีหุ้นยังไงวันนี้เปิดมาคงซึมแต่แดงเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ
ครับครับก็
มองยังไง
ทยอยลดน้ำหนักไปนะครับทยอยลดน้ำหนักไปแล้วอาจจะต้องเหลือแค่เฉพาะค้าปลีกโรงพยาบาล แล้วก็พวก เอ เอ็ม ซี นะพวก เจ เอ็ม ที พวกชโยเหลือแค่นี้ก็พอแล้วนะครับแล้ว
เปิดเปิดเมืองไม่สนเลยเหรอตอนนี้ในช่วงสงกรานต์เนี่ยต่างประเทศเข้ามาเยอะเหมือนกันนะขนาดยังไม่เริ่มวันที่หนึ่งพฤษภา
เปิดเมืองเปิดเมือง เปิดเมืองก็อยู่ในค้าปลีกได้ครับพี่เอกนะครับเราก็ไปเราก็ไปเน้นน้ำหนักที่ค้าปลีกก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะถ้าจะเอาโรงแรมผมว่าเอราวัณเนี่ยก็ดูน่าสน
ครับ
จริงๆแล้วทั้งค้าปลีกโรงพยาบาลก็อยู่ในธีมเกิดเปิดเมืองได้นะครับ
อืมอืม อืม
ค้าปลีกก็มีแมคโครโฮมโปร ซี อาร์ ซี ซี พี โอ โรงพยาบาล บี ดี เอ็ม เอส บี เอช มันก็สามารถที่จะจะอยู่ได้นะครับพึ่งพาได้นะครับในช่วงนี้นะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ ชัดเจน สัปดาห์นี้มีอะไรต้องจับตาไหมก่อนจะเจอกันอีกครั้งวันศุกร์ มีอะไรไหม
เอ่อวันนี้จะมีการรายงานตัวเลข จี ดี พี ของจีน ก็ไม่น่าจะโอเค
อืม
นะจะเริ่มแย่นะครับ
ครับ ก็ปิดปิดเซี่ยงไฮ้ไปล็อกดาวน์หลายเมืองอย่างนี้มันจะไปโอเคได้ไง มันไม่น่าโอเคอยู่แล้ว
นะครับก็ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับแล้วก็เอ่อ เอ็กซ์ ดี Effect นะสัปดาห์นี้ไม่แรงมากนะครับก็ไม่เรียกว่าไม่แรงไม่ได้ก็คือตั้งแต่วันนี้วันพรุ่งนี้วันมะรืนเนี่ย
ครับ
ก็จะมีการจ่าย เอ็กซ์ ดี นะครับวันหนึ่งก็ตั้งแต่ แปดพัน ถึง หนึ่งจุดหนึ่ง หมื่นล้านบาท นะครับเอ็กซ์
อืม
ดี Effect แน่ๆวันนี้เนี่ย Set Index ต้องลบประมาณหนึ่งจุดจากผลของการ เอ็กซ์ ดี
ครับ
นะครับแล้วก็ในวันพรุ่งนี้วันมะรืนก็จะโดนไปอีกวันละ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด จุดนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะไปโดนกันหนักๆอีกทีหนึ่งต้นเมษาอ่าต้นพฤษภา
อืม
นะครับ
อืม
ก็จะมี เอ็กซ์ ดี ช่วงปลายเมษาต้นพฤษภาเนี่ยอีกประมาณ สามหมื่น กว่าล้านก็จะกดดัน
ครับ
Set Index อีกนะฮะก็ต้องระวัง